สวัสดีครับ วันนี้มาหมายหนองเรือครับ เดี๋ยวไปชมน้ำกันครับ นี่ครับ น้ำล้นหลังบานนะครับพี่น้อง ดูน้ำหนองเรือครับ ตอนนี้ปิดบานแล้วนะครับ น้ำลดสูงสามสิบเซนครับ สามสิบถึงห้าสิบได้แล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาชมตั้งหนาครับแต่ว่าปลาบ่บ่บ่เห็นเต้นนะพี่น้อง ปลาขาว ปลาขาวปลาหยังกับบ่เห็นเต้นเห็นท่อนะครับ นี่ครับ ทางออกนะครับ อ่านี่ครับ หมายทางออกน้ำลงน้ำลงแล้วครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าปลาบ่ท่อนะครับปลาบ่ท่อ บ่รู้ว่าปลาเป็นจังไหนเมด มาเบิ่งน้ำฝายครับพี่น้องนี่ครับล้นฝายแล้วครับ สวยๆเลยครับ นี่ครับ น้ำล้นฝายงามๆเลยพี่น้อง โอ้แจ๋วครับ นี่ครับ เอ๊ะน่าตกปรากฏนะพี่น้องแต่ว่า มีตัวหรือว่ามีบ่รู้ครับ <laughs> เพราะบ่เห็นปลาท่อเลยครับปลากับบ่เต้นนะครับเงียบ นี่ครับไม้สวยๆครับ เอาไม้มาฝากกับพี่น้องผู้ใดว่างอยากมาลองอะมาครับ น้ำสวยครับน้ำสวย นะครับเพราะว่าเพิ่นปิดน้ำแล้วครับเดี๋ยวนี้กักเก็บน้ำแล้วครับปล่อยให้ล้นไปเลยครับ เออบ่บ่เปิดอีกอะท่าน หัวนายอำเภอมาสั่งปิดว่าท่าน เอาเดี๋ยวรอชมผลงานเหมือนแรงครับเดี๋ยวลอง ลองไม้นี่แหละครับ น้ำสวยๆเลยครับ เอาทำนี่แล้วครับพี่น้อง มาแล้วครับผมผลงานตัวแรกครับผม สวยๆครับใส่สวยๆเลยครับ ตัวแรกตัวแรกแหกมันครับ แก้ว ตอนนี้สองทุ่มครับพี่น้อง นะครับ นี่ครับปลาที่ได้นะครับ ปลาฝอยหลายครับ สูบเอาไว้ ปล่อยไว้มันใหญ่ครับ <laughs> เอาซ้ำนี้ก็พอละครับ กลับบ้านไปหาอเจ้าดีกว่าครับ ไปละพี่น้อง